ปฐมกาลบทที่ยี่สิบเก้า ยาโคบพบกับราเชล ยาโคบเดินทางมาถึงดินแดนของชาวตะวันออก เมื่อเขามองไปก็เห็นบ่อน้ำบ่อหนึ่งในทุ่งนา มีฝูงแพะแกะสามฝูงนอนอยู่ข้างบ่อนั้น เพราะคนเลี้ยงแกะเคยตักน้ำจากบ่อนั้นให้ฝูงแพะแกะกิน มีหินใหญ่ปิดปากบ่อ เมื่อฝูงแพะแกะมาพร้อมกันที่นั่นแล้ว คนเลี้ยงแกะก็กลิ้งหินออกจากปากบ่อ ตักน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน แล้วเอาหินปิดปากบ่อนั้นเสียดังเดิม ยาโคบถามเขาว่า พี่น้องเอ๋ย ท่านมาจากไหน พวกเขาตอบว่า เรามาจากฮาราน ยาโคบจึงถามเขาว่า ท่านรู้จักลาบันบุตรชายนาโฮหรือไม่ เขาตอบว่ารู้จัก ยาโคบถามพวกเขาว่า ลาบันสบายดีหรือ เขาตอบว่าสบายดี นั่นแน่ ราเชลบุตรสาวของเขากำลังมาพร้อมกับฝูงแพะแกะ ยาโคบจึงว่า เวลานี้ยังวันอยู่มาก ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ฝูงแพะแกะมารวมกัน จงเอาน้ำให้แพะแกะเหล่านี้กิน แล้วให้ไปกินหญ้าอีก แต่พวกเขาตอบว่าไม่ได้ จนกว่าแพะแกะทุกๆฝูงจะมาพร้อมกัน และให้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำก่อน แล้วเราจึงจะเอาน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน เมื่อยาโคบกำลังพูดอยู่กับเขา ราเชลก็มาถึงพร้อมกับฝูงแพะแกะของบิดา เพราะเธอเป็นผู้เลี้ยงพวกมัน เมื่อยาโคบแลเห็นราเชลบุตรีของลาบัน พี่ชายมารดาของเขา และฝูงแพะแกะของลาบัน พี่ชายมารดาของเขา ก็เข้าไปใกล้ กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำ เอาน้ำให้ฝูงแพะแกะของลาบัน พี่ชายมารดาของเขากิน ยาโคบจูบราเชลแล้วร้องไห้เสียงดัง ยาโคบบอกราเชลว่าเขาเป็นญาติของบิดาเธอ และเป็นบุตรชายของนางเรเบคา เธอก็วิ่งไปบอกบิดาของเธอ เมื่อลาบันได้ยินข่าวถึงยาโคบบุตรน้องสาวของเขา ก็วิ่งไปพบและกอดจูบยาโคบพามาบ้าน ยาโคบก็เล่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้ลาบันฟัง ลาบันจึงพูดกับเขาว่า เจ้าเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆ ยาโคบก็พักอยู่กับเขาเดือนหนึ่ง ยาโคบแต่งงานกับบุตรสาวของลาบัน แล้วลาบันพูดกับยาโคบว่า เพราะเจ้าเป็นญาติของเราจึงไม่ควรที่เจ้าจะทำงานให้เราเปล่าๆ เจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่ จงบอกมาเถิด ลาบันมีบุตรีสองคน คนพี่พี่สาวชื่อเลอา น้องสาวชื่อราเชล เลอานั้นตาเศร้า แต่ราเชลนั้นรูปร่างสวยและงามน่าดู ยาโคบก็รักราเชล เขาบอกลาบันว่า ฉันจะรับใช้ท่านเจ็ดปี เพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน ลาบันจึงว่าให้เรายกบุตรีนั้น ให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้นดีกว่าจะยกให้ชายอื่น จงอยู่กับเราเถิด ยาโคบก็รับใช้อยู่เจ็ดปี เพื่อได้ราเชล เห็นเป็นเหมือนน้อยวัน เพราะเขารักเธอ ยาโคบบอกลุงว่า เวลาที่กำหนดไว้ก็ครบแล้ว ขอให้ภรรยา ขอให้ภรรยาฉันเถอะ ฉันจะได้เข้าไปหาเธอ ลาบันจึงเชิญชาวบ้านมาพร้อมกันแล้วจัดงานเลี้ยง เมื่อเวลาค่ำลาบันก็พาเลอาบุตรีมามอบให้ยาโคบ แต่ยาและยาโคบก็เข้าไปหาเธอ ลาบันยกสินปาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของเลอา พอวันรุ่งขึ้น ยาโคบก็เห็นว่าเป็นเลอาจึงกล่าวแก่ลาบันว่า ทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ ฉันรับใช้ลุงเพื่อได้ราเชลไม่ใช่หรือ ทำไมลุงจึงล่อลวงฉันเล่า ลาบันจึงตอบว่า ในถิ่นของเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อนพี่หัวปี ขอให้ครบเจ็ดวันของหญิงนี้ก่อน แล้วเราจะยกคนนั้นให้ด้วย เพื่อตอบแทนที่เจ้าจะรับใช้ลุงอีกเจ็ดปี ยาโคบก็ยอมและรอจนครบเจ็ดวันของนาง แล้วลาบันก็ยกราเชลบุตรีให้เป็นภรรยา ในวงเล็บ ลาบันยกบินอาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของราเชล ยาโคบก็เข้าไปหาราเชลด้วย เขารักราเชลมากกว่าเลอา เขาจึงรับใช้ลาบันต่อไปอีกเจ็ดปี พระยาเวห์ทรงเห็นว่ายาโคบไม่รักเลอา จึงทรงให้เลอาตั้งครรภ์ แต่ราเชลนั้นเป็นหมัน นางเลอาตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชาย และตั้งชื่อว่ารูเบน ด้วยนางว่า เพราะพระยาเวห์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของฉัน เพราะเดี๋ยวนี้สามีจะรักฉัน นางเลอาตั้งครรภ์อีกและคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และว่า เพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินว่าฉันไม่เป็นที่รัก พระองค์จึงประทานบุตรชายคนนี้ให้แก่ฉันด้วย นางจะนางตั้งชื่อว่าซีเมโอน นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่ง นางกล่าวว่า ครั้งนี้สามีจะสนิทสนมกับฉัน เพราะฉันมีบุตรชายกับเขาสามคนแล้ว เหตุนี้จึงตั้งชื่อเขาว่าเลวี นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่ง นางกล่าวว่า ครั้งนี้ฉันจะสรรเสริญพระยาเวห์ เหตุนี้นางจึงตั้งชื่อเขาว่ายูดาห์ แล้วนางก็หยุดมีบุตร ปฐมกาลบทที่สามสิบ เมื่อราเชลเห็นว่านางไม่มีบุตรกับยาโคบก็อิจฉาพี่สาว นางพูดกับยาโคบว่า ขอให้ฉันมีบุตรด้วยหา หาไม่ฉันจะตาย ยาโคบโกรธราเชลจึงว่า ฉันเองเป็นเหมือนพระเจ้าผู้ไม่ให้เธอมีบุตรหรือ นางจึงบอกว่า บิลฮาสาวใช้ของฉันอยู่นี่จงเข้าไปหานางเถิด นางจะได้มีบุตรไว้ที่ตักของฉัน ฉันจะได้มีบุตรด้วยจากหญิงคนนี้ นางจึงยกบิลฮาสาวใช้ของนางให้เป็นภรรยาของยาโคบ ยาโคบก็เข้าไปหานาง บิลฮาก็ตั้งครรภ์กับยาโคบ และมีบุตรชายคนหนึ่ง ราเชลว่าพระเจ้าทรงตัดสินเรื่องของฉัน และทรงฟังเสียงร้องทูลของฉัน จึงประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่ฉัน ดังนั้นนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าดาน บิลฮาสาวใช้ของราเชลตั้งครรภ์อีก และคลอดบุตรชายคนที่สองให้แก่ยาโคบ ราเชลจึงว่า ด้วยการปล้ำสู้อย่างหนัก ฉันได้ปล้ำสู้กับพี่สาวของฉัน และฉันได้ชัยชนะแล้ว นางจึงให้ชื่อบุตรนั้นว่านัฟฟาลี เมื่อเลอาเห็นว่านางหยุดคลอดบุตร จึงยกสินปาสาวใช้ของนางให้เป็นภรรยาของยาโคบ สินปาสาวใช้ของเลอาก็มีบุตรชายให้แก่ยาโคบ เลอาว่าโชคดีจริงๆ จึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ากาด แล้วสินปาสาวใช้ของเลอาก็คลอดบุตรชายคนที่สองให้แก่ยาโคบ เลอาก็ว่าฉันมีความสุขเพราะพวกสตรีจะเรียกฉันว่าเป็นสุข นางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าอาเชอร์ ในฤดูเกี่ยวข้าวสาลี รูเบนออกไปที่นาพบต้นดูลาอิม จึงเก็บผลมาจึงเก็บผลมาให้เลอามารดาของเขา ราเชลจึงพูดกับเลอาว่า ขอดูผลดาอิมของลูกชายพี่ให้ฉันบ้าง ขอผลดูลาอิมของลูกชายพี่ให้ฉันบ้าง เลอาตอบว่า ที่น้องแย่งสามีของฉันไปแล้วนั้นยังน้อยไปหรือ จึงจะมาเอาผลดูดูดาอิมของลูกชายฉันด้วย ราเชลตอบว่าเอาอย่างนี้ ยาโคบจะไปนอนกับพี่คืนนี้ เพื่อแลกกับผลดูลาอิม ดูดาอิมของลูกชายพี่ เมื่อยาโคบกลับมาจากนาเวลาเย็น เลอาก็ออกไปหาบอกว่า เข้ามาหาฉันเถิด เพราะฉันให้ผลดูดาอิมของลูกชายฉัน เป็นสินจ้างท่านแล้ว คืนเมื่อคืนวันนั้น ยาโคบก็นอนกับนาง พระเจ้าทรงฟังเลอา นางก็ตั้งครรภ์ และให้บุตรชายคนที่ห้าแก่ยาโคบ ฝ่ายเลอา พระเจ้าประทานสินจ้างนั้นให้แก่ฉัน เพราะฉันยกคน เพราะฉันยกหญิงคนใช้ให้สามี นางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า อิสสาคา อิสสาคา ต่อไปเลอาก็ตั้งครรภ์อีกและให้บุตรชายคนที่หกแก่ยาโคบ แล้วเลอาจึงว่าพระเจ้าประทานของดีให้ฉัน บัดนี้สามีคงให้เกียรติคงจะให้เกียรติฉัน เพราะฉันได้ให้บุตรชายแก่เขาหกคนแล้ว นางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเซบูลุน ต่อมาภายหลังนางก็มีบุตรหญิงอีกคนหนึ่ง ตั้งชื่อว่าดีนา พระเจ้าทรงระลึกถึงและทรงฟังราเชล ทรงให้นางมีบุตร นางก็ตั้งครรภ์บุตรชาย นางจึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงยกความอดสูของฉันไปแล้ว นางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าโยเซฟ กล่าวว่า ขอพระยาเวห์ทรงเพิ่มบุตรชายอีกคนหนึ่งให้ฉัน ยาโคบมั่งคั่งจากทรัพย์สมบัติของลาอัน เมื่อนางราเชลคลอดโยเซฟแล้ว นางยายาโคบก็พูดกับลาบันว่า ขอให้ฉันกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของฉันเถิด ฉันทำงานเพื่อได้ภรรยาและบุตรแล้ว ขอมอบภรรยากับบุตรให้ฉันพาไป เพราะลุงรู้ว่างานที่ฉันได้รับใช้ลุงเสร็จแล้ว แต่ลาบันตอบว่า อยู่ต่อเถิด ถ้าเจ้าจะช่วยลุง ลุงอย่างรู้เหตุการณ์ได้ว่า พระยาเวห์ทรงอวยพรลุงเพราะเจ้า เจ้าจะเรียกค่าจ้างลุงเท่าไหร่ ลุงจะให้ ยาโคบตอบว่า ลุงทราบอยู่ว่าฉันรับใช้ลุงอย่างไร และฝูงปศุสัตว์ของลุงอยู่กับฉันอย่างไร เพราะว่าก่อนฉันมานั้นลุงมีแต่น้อย แต่บัดนี้ก็มีทวีขึ้นเป็นอันมาก ฉันจะก้าวไปทางไหนพระยาเวห์ทรงอวยพรลุง ทีนี้เมื่อเมื่อไรฉันจะทำอะไรสำหรับตนเองและครอบครัวได้เล่า ลาบันจึงถามว่า ลุงควรจะให้อะไรเจ้า ยาโคบตอบว่า ลุงไม่ต้องให้อะไรฉัน แต่ถ้าลุงทำสิ่งนี้ให้ฉัน ฉันก็จะกลับไปเลี้ยงดูและดูแลสัตว์ของลุงต่อ คือวันนี้ฉันจะไปตรวจดูฝูงสัตว์ของลุงทั้งหมด ฉันจะคัดแกะที่มีจุดและแกะด่างทุกตัวออกจากฝูง และคัดแกะดำทุกตัวออกจากฝูงแกะ และแพะด่างกับแพะที่มีจุดออกจากฝูง ให้สัตว์เหล่านี้เป็นค่าจ้างฉัน ความซื่อตรงของฉันจะปรากฏในภายหน้า คือเมื่อลุงมาดูแล เมื่อ คือเมื่อลุงมาดูค่าจ้างของฉันจะพบตัวไม่มีจุด และที่ไม่มีด่างอยู่ในฝูงแกะ หรือตัวที่ไม่ดำในฝูงลูกแกะ ก็ให้ถือเสียว่าฉันขโมยสัตว์เหล่านี้มา ลาบันจึงตอบว่า ดีแล้วให้เป็นไปตามที่เจ้าพูดนั้น วันนั้นลาบันก็แยกแพะตัวผู้ที่ลายด่างและมีจุด และแพะตัวเมียที่มีจุดและที่ด่างทุกตัวออกไป ส่วนทั้งหมดที่มีสีขาว และทั้งหมดที่มีสีดำในฝูงแพะแกะ เขามอบให้บุตรชายของเขาเลี้ยง เขาจัดระยะห่างระหว่างเขาและยาโคบเป็นระยะทางการเดินทางสามวันและยาโคบก็เลี้ยงสัตว์ของลาบันที่เหลือนั้น ยาโคบเอากิ่งไม้สดจากต้นกำยาน ต้นอัลมอนด์ และต้นปอกตูบหูช้าง มาปอกเปลือกออกเป็นรอยขาวๆให้เห็นไม้สีขาว เขาวางไม้ที่ปอกเปลือกไว้ในร่องตรงหน้าฝูงสัตว์ คือในรางน้ำที่ฝูงสัตว์มากินน้ำ เมื่อมันมากินน้ำ มันก็อยากติดสัตว์ ฝูงสัตว์ก็ผสมพันธุ์กันที่ไม้นั้น ดังนั้นฝูงสัตว์จึงมีลูกที่มีดาที่มีลายมีด่างมีจุด ยาโคบก็แยกลูกแกะออกจากฝูง ให้ฝูงนั้นอยู่ตรงหน้า แกะลายและแกะดำทุกตัวในฝูงของลาบัน แต่ฝูงสัตว์ของเขานั้นอยู่ต่างหากไม่ให้ปะปนกับฝูงสัตว์ของลาบัน อยู่มาเมื่อสัตว์ที่แข็งแรงในฝูงจะผสมพันธุ์ ยาโคบก็จัดไม้วางไว้ที่รางน้ำให้ฝูงสัตว์เห็น เพื่อให้มันผสมพันธุ์กันกลางไม้นั้น แต่เมื่อมีสัตว์ที่อ่อนแอยาโคบก็ไม่ใส่ไม้นั้นไว้ ดังนั้นสัตว์ที่อ่อนแอจึงตกเป็นของลาบัน แต่สัตว์ที่แข็งแรงเป็นของยาโคบ ยาโคบก็มั่งมียิ่งขึ้น มีฝูงแพะแกะมากมาย คนใช้ชายหญิง และฝูงอูฐฝูงลา